สวัสดีนะคะ ชาวธาตุไฟทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวส่องนะคะ วันนี้นกก็จะมาเปิดดูพลังงานความรักนะคะ ความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟนะ นับตั้งแต่นะคะการดูนะคะมีผลนับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ 2564 นี้นะคะ เป็นการดูแบบโดยรวมนะคะ เป็นการดูแบบทั่วไป เพราะฉะนั้นนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ขอดูพลังงาน ของชาวธาตุไฟหน่อยนะคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้นะคะ ชาวธาตุไฟคือผู้ที่เกิดนะคะ ราศี เมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ มาดูกันค่ะ นกจะเปิดไพ่ทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขานะ เดทค่ะ The Emperor ค่ะ ไพ่พิเศษนะคะ Knight of Cup ค่ะ เด็กถือดาบค่ะ ตัวคุณนะคะ พลังงานของคุณรู้สึกว่าคุณจะนิ่งมากขึ้นช่วงนี้ คุณจะใช้เหตุใช้ผลมากยิ่งขึ้นนะ ถามว่าคุณ รู้สึกอย่างไรกับเขา คุณก็ อยากให้เขาใส่ใจคุณบ้างนะอยากให้เขาใส่ใจคุณเหมือนครั้งแรกที่เคยเจอกัน รู้สึกอย่างไรก็ยังอยากจะ ให้เขาแบบแสดงความรักออกมาบ้าง เหมือนที่ เจอกันแรกๆนะคะ คุณก็ กำลังดูสถานการณ์ดูเขาอยู่นะคะ แต่ตอนนี้คุณเหมือนกับว่าความรู้สึกคุณนะ เป็นเดทขึ้นมานกว่าความรู้สึกคุณอาจจะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มันอาจจะมีการเปลี่ยนไปนะคะ เขาอาจจะนิ่งเย็นชากับคุณมากขึ้น หรือตอนนี้คุณก็เริ่มที่จะนิ่งแล้วเหมือนกัน เขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณสักเท่าไหร่ เหมือนตอนครั้งแรกที่เจอกันน่ะ ขอดูพลังงานของเขานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวต่างชาติคนไกลนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมก็ได้ มีความแตกต่างกันด้วยวัยก็ได้นะคะ ขอดู ตัวเขาล่ะคะ ตัวเขาเองเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าคุณใช่นะ ใช่สำหรับเขา แต่เขาเป็นคนที่ฟอร์มเยอะนะ คุณก็ฟอร์มเยอะ มีอีโก้กันด้วยนะคะ ตัวเขาเอง มามาหายหายเนาะอยากมาก็มาค่อนข้างเอาแต่ใจ นะคุณก็ดื้อนะคุณก็ดื้อเขาก็เอาแต่ใจเหมือนกันแบบว่าอยากมาก็มาอยากหายก็หายนะคะความสัมพันธ์นี้ แล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงหรือมีพื้นที่ส่วนตัวของเขานะถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนกมองว่าตัวเขาเองก็รู้สึกดีกับคุณนะคะรักคุณรู้สึกถูกใจคุณ พอใจในความสัมพันธ์นี้นะแต่เขาไม่ค่อยที่จะแสดงออกสักเท่าไหร่แล้วก็ค่อนข้างที่จะพูดน้อยด้วยนะคนคนนี้ บางคนคุยกับ คนที่เล่นการเมืองก็ได้เจ้าของธุรกิจก็ได้หรือมีอำนาจในการสั่งการก็ได้นะคะ คุยกับคนที่ทำงานต้องเดินทางตลอดก็ได้นะคะหรือทำงานเกี่ยวกับด้านภาษา นะคะการสื่อสาร ทำงานเกี่ยวกับ ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยได้นะ ทีนี้มาดูว่า เขารู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุไฟคะ เขามองว่าคุณน่ารักนะ เขาก็ชอบคุณแหละนะคะ The Star คุณก็เป็นคนที่เขาให้ความสนใจนะเขาอยากจะสานความสัมพันธ์กับคุณไปเรื่อยๆนะแบบ ไม่รีบ ค่อยเป็นค่อยไปอะไรอย่างเงี้ย คือนกมองว่าตัวเขาเองก็ยังอยากจะสานความสัมพันธ์นี้ต่อนะ ยังให้ความสนใจคุณอยู่นะคะ เขาดูแล้วคุณล่ะคะรู้สึกอย่างไรกับเขา คุณเหนื่อยอ่ะคุณรู้สึกเหนื่อยคุณอาจจะเหนื่อยใจก็ได้นะคุณไม่ตามคุณไม่อยากจะตามเขาละ นะ สี่เหรียญคุณก็คิดมากเรื่องของเขานะมีความแบบ ยังไงอะสี่เหรียญคือ สี่เหรียญกับห้าเหรียญคุณก็รู้สึกว่าเขาอะใช่อะแต่คุณเหนื่อยที่จะตามเขาแล้วก็ได้นะณตอนนี้ แต่เขาก็สำคัญกับคุณอยู่นะสำคัญอยู่แต่คุณอาจจะ ไม่ค่อยแสดงออกสักเท่าไหร่แล้วเหมือนกันคุณนิ่งแล้วเหมือนกันนะคุณอาจจะไปโฟกัสกับการเรียนการงานของคุณหรือสิ่งที่คุณต้องทำนะคะ นะ บางท่านคุยกับชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูด้วยกันนะ ขอดูนะคะว่า เขาจะทำอย่างไรต่อคะ Temperance นกมองว่าความสัมพันธ์นี้เขาก็ยังไม่ได้แบบ ถ้าเขามีการเว้นระยะห่างจากคุณไปนะคะ เงียบหายไป แต่ ความสัมพันธ์นี้ยังคงได้สานต่อนะคะ ยังคงที่จะประคองต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยัง ไม่ได้ปล่อยกันหรือว่าตัดขาดอะไรกันนะคะ ยังมี การติดต่อสื่อสาร มีแรงดึงดูดนะคะ มี passion ต่อกันอยู่ นะ ต่อให้ความสัมพันธ์นี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือต่างฝ่ายนิ่งก็ตาม มันจะมีการได้คุยกัน นะ เขาจะติดต่อสื่อสารคุณมานะคะ มาพูดมาคุยกับคุณเนี่ย เขายังมีความหึงหวงในตัวคุณอยู่เหมือนกันนะคะ มีแรงดึงดูด นะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างคะ คิงถือเหรียญ 7ถ้วย The Hermit แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ 6ถ้วย ต้องมองว่าช่วงนี้จะมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาคุยกันหันหน้าเข้ามาคุยกันคืนดีกันมากขึ้นแสดงความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันมากขึ้นเขาอาจจะกลับเข้ามาทำให้คุณรู้สึก หัวใจฟูขึ้นอีกครั้งหนึ่งจากที่เขานิ่งๆไป นะ อาจจะมีการตามใจคุณมากขึ้นในช่วงนี้นะต่อให้คุณนิ่งเฉยคุณไม่ทำอะไรเขาจะเป็นฝ่ายที่จะ take care คุณนะคะ เอาอกเอาใจคุณ คุณอยากจะได้สิ่งไหนเขาจะตามใจคุณนะคะ Wheel of Fortune นกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางความรู้สึกของเขาทางความคิดของเขา เขาอาจจะคิดได้ว่าถ้าเกิดเขาไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์นี้เลยเขาจะต้องเสียความสัมพันธ์นี้ไปซึ่งก้าวไม้เขา หวงแหนความสัมพันธ์นี้นะคะเขาไม่อยากเสียความสัมพันธ์นี้ไป สิ่งที่เขาจะทำคือการ take care คุณนะคะดูแลคุณ ให้ดีขึ้น นะคะ ขอดูไพ่แนะนำกับชาวธาตุไฟหน่อยค่ะ The Tower ค่ะ The High Priestess ค่ะ The Tower คือ โอ้ The Lover เขากลัวจะสูญเสียคุณไปจริงๆนะเขาจะเข้าหาคุณเขาจะ เหมือนแบบเข้าหาคุณหนักขึ้นน่ะนุกมองว่าอย่างนั้นนะคะ คือเขากลัวจะเสียคุณไปจริงๆยิ่งคุณนิ่งยิ่งคุณทำตัวลึกลับซับซ้อนเขาอ่านคุณไม่ออกเนี่ย นะ เขาก็กลัวว่าคุณจะมีความลับกับเขาหรือมีช้อยมีตัวเลือกเข้ามานะคะความกลัวตรงนี้จะทำให้เขาแบบกลัวจะเสียคุณไปเขาจะไม่ปล่อยมือคุณเลยนะ กับคุณคนนี้ ยิ่งคุณแบบดูดีสวยหล่อดูมีเสน่ห์ดูน่าค้นหาอย่างเงี้ย ดูยากดูอ่านไม่ออกอย่างที่บอกอ่ะ เขาจะยิ่งแบบหลงคุณยิ่งจะ พยายามที่จะเข้าหาคุณทำให้คุณแบบรักเขา หลงไหลเขา นะเขาจะทำแบบนี้นะไพ่บอกนะคะ เขาจะได้พยายามที่จะ เข้าหาคุณพยายามกับคุณมากขึ้นเพราะเขาไม่อยากจะเสียความสัมพันธ์นี้ไปนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยนะคะทีนี้เรามาดูคนโสดกันบ้างนะคะคนโสดชาวธาตุไฟค่ะ ขอดูคนโสดชาวธาตุไฟหน่อยนะคนโสดเป็นอย่างไรบ้างคะช่วงนี้ The Hierophant คนโสดเหมือนคุณรอคนที่ใช่คุณใจเย็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ คุณเหมือนกับว่ารอคนที่ใช่รอคนที่แบบเบื้องบนส่งมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดนบันดาลให้เจอกันอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกับ รอเจอคนที่เป็นคู่บุญคู่วาสนาก็ได้นะคะในตอนนี้คนโสดอ่ะคุณรอเจอคนที่ใช่คนรักที่คู่ควรกับคุณแล้วจริงจังและชัดเจนกับคุณได้เปิดเผยในความสัมพันธ์ได้อย่างเงี้ยความรู้สึกคุณนะ แล้วจะมีใครเข้ามาไหมคะคน โสด คนเก่าๆค่ะคนที่เคยจบกันไปค่ะที่จะเข้ามา หรือคนที่นิ่งเงียบหายกันไปจะติดต่อคุณมานะคะ จะกลับเข้ามาพูดดีกับคุณคืนดีกับคุณหรือฟื้นความสัมพันธ์นี้ก็ได้ไพ่เดทขึ้นมาถึง2ใบนะคะเป็นอันนี้เป็นไพ่เสริมในสำรับนะก็เดทเหมือนกัน ซึ่งเขาอาจจะรู้สึกว่า ขาดคุณไม่ได้แล้วจริงๆหรือการที่ไม่มีคุณเนี่ย เขาอาจจะอยู่ไม่ได้รู้สึกเดียวดายนะคะเขายังต้องการคุณอยู่ก็ที่โดดเด่นก็คือคนเก่าๆนะคะที่จะกลับเข้ามา ในความสัมพันธ์ติดต่อคุณมาอย่างเงี้ยนะ ขอดูนะคะว่ากลับเข้ามาแล้วเป็นยังไงบ้างสองดาบ นกมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกสับสนรู้สึก ว่าเขา ไม่ 100% กับเรานะสองดาบคือ 50-50 นะ10ดาบ9ดาบอีกนะคะอาจจะไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณหรือเขาให้คุณเข้าไปเป็นช้อยหรือตัวเลือกของเขาก็ได้นะคะซึ่งทำให้คุณอยู่ใน สภาวะอารมณ์ที่รู้สึกแย่ไม่ดีเลยนะคะคนคนนี้ถ้ากลับเข้ามานะคะ ก็ต้องระวังด้วยนะ ก็วันนี้ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะเจอกับความรักที่ดีแล้วคู่ควรค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน